ยายตู่เจอหรือยัง ยายเจ๊กน่ะกินหมดหลายลูกแล้วนะ
ครับ เอาฟังเสียงกรอบกรอบ
บ่อันบ่เหี่ยวแตกกันได้ทางหนึ่งเอ้าทางหนึ่งรถอันไทยนี่กันอยู่ทางหนึ่งลบกวักรถ
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
โอ้คุณ
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
ลูกใหญ่จังเลย
เอาหาคำเอาค่ะ
โอ้ก็เห็นแล้วหน่วยใหญ่ๆ
นั่น
หน่วยกูตกหลุมคือมึงแล้ว
ตกหลุมอายุเขาบ่ไล่สดพร้อม ก็สิไล่ตัว
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
คันว่าเจ้าได้ขึ้นขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาขี่ควายคอนกา คันได้เป็นนายนาอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มจะลืมก้อยกระป๋อมเด้อพี่น้อง เป็นคำพังเพยจาก ชาวอีสานพี่น้อง
โอ้โห งงอะไรไปแล้วนี่ คุณยายนี่กำลังอะไรเนาะนี่
ไปยางเบิ้งหุ่นของข้าวรู้สึกยางไปทั้ง
โอ้ไปเรา
ไปหามองทางมันสิได้กินนะมอง
ได้กินเบิ้ลอะไรอยู่ในนี่มีเบิ้ล
ได้เอามาข้าวนะไปตัดมาไปตัดมา
พี่ตาระวังงู
บ่เดี๋ยวงูไป
บ่มันขึ้นน้ำเขาแล้วอีเธอมา
ไปตัดมาเลย
นี่แก้โควิด
มาเลย
ไอ้ปลาสร้างเหงา
ตัดทิม
วันนี้รวมญาติ
ตัดทิมให้ยังยอดอันนี้นะ
มาชมสวนคุณครูไพศาล
โอ้ยจะสมนี่ก็ไม่แห้งแล้ว คนเมื่อย เอาเงินพนันไว้ เงินกับเบิดพ่อเงิน
บ่แม่นอัน บ่ตายก็บ่งาม
โอ้ยคุณครูเอางัวเข้ามาเลยนี่
อย่างน้อยสองตัว
แห้งมีเครือญาติอันเสนออยู่
มันจะกี้
เครือญาติอันไม่ไอ้หลอง
ท่านอันมาเลี้ยงหัวเจ้าของกับวัดเมืองหมดไปเห็นหยัง โอ้ยบ่เลี้ยงหัวมันแล้วปล่อยเขาเลี้ยงกัน นอนโลดนะเว้ย
เขาบอกท่านได้ปล่อย ยังไม่ได้ปล่อยเข้านะคะ
ว่าหยัง
ปล่อยเข้า ปล่อยเข้าไปหากิน
อีกการดำให้หน้าให้อยู่ได้10กว่ากระสอบ
ปาด
บ่ได้ดำเด้อปีนี้บ้านอันบ้านนี่ บ่ต้องไปเฮ็ดเลยหน้าทงใหญ่เฮ็ดทงนี้ก็พอ
อุ้ยไอ้สันเขาสิว่าเฮ็ดผสมผสานบ่
โอ
อั
้
นขายอันนี้บ่อันย่ามอันนี้ถือกับบ่ขายก็ขายอันนั้น อุ้ยยายดวนเห็ด
เห็ดก็มีค่ะ
ไม่มาดูเห็ดตะปู
มาเห็ดตะปูอันนี้ดีเอาอันใหญ่
วันนี้ มาดูเห็ดตะปู เคยเห็นเห็ดตะปูไหม นี่เห็ดตะปู
อันนี้ไฟไหม้ ก็เลยมา ปรับปรุงบำรุงใหม่ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ นำทีมโดยตะพู
เห็ดตะปูอีกแล้ว
เห็ดตะปูอีกแล้วเห็ดตะปูอีกแล้ว
นี่ไง
เห็ดตะปูอีกแล้ว
เคยเห็นไหมนี่เห็ดตุปู เห็ดตุปูของแท้ เอา
ได้ย่างเอาโพดที่ตัว
อ้าวยายจิตไม่กล้าผ่านสะพาน ตะพูจะสาธิตให้ดู
ย่านจะไม่หักเทิง
ย่านมัน
เอาไปอ้ายไปก่อน
ชึบ ชึบนานเอายายจิต ต่อ ยายจิต
ข่อยบ่ซอยเจ้าเด้อข่อยบ่ซอยเจ้า
ยายจิตอึดอึด
มาจับก่อน
เอามาจับกันยายเจ๊กมาจับสิ
เอา จับใส่
ไม่ไว้ในฝนตก เจ๊กกูไปว่าได้ยี่ห้ากินมึง
มาส้มของน้องชาย
นะกูจะจับแขนมึงอะนะ
มาบ่ได้อีหลีหวะ เสียงแล้วเขาก็เลยมาปลูกอันผลหมากรากไม้เขาชวนมาส้มสวนเก็บคน
เอาเมียกำนันสาธิต
มาบ้านเจ้า
อ๊บอึบ
นี่ต้นมันก็ดาปลูกบ่ได้แดงพ่อ6 เดือน
จ้า
เอาเห็นแต่ปูไปหมก
จ้าจ้า
โอ้ยหลายดอกเลยดิ
หลายหลาย
ดีค่ะ ยายเห็ดตุปุอ่ะมาเร็วเอาค่อยจับให้เจ้ามาแสดง
เดี๋ยว
เห็ดตุ๊ปูยายเจ๊กมาเอาเห็ดตุ๊ปู
พูดภูเขา
ยายเจ๊กยายเจ๊กมาเก็บเห็ดตุ๊ปู
เอ้ายายดวนมันอะไรนี่
เห็ดตุ๊ปู
โอ้ยเห็ดตุ๊ปุ๊บเป็นอย่างนี้เหรอแล้วมันกินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอจับดูนะ
มานี่
อุ้ยน่ารักจังเลยเนี่ยเห็ดตุ๊ปุ๊
เธอมานี่เห็ดใต้เบียร์
เขาเรียก เอ้าโอ้ยอ้าวมึงเห็ดใต้เบียร์อีนี่
อันนี้เห็ดใต้เบียร์
นี่เห็ดใต้เบียร์เอ้าเห็ดขี้ควาย
โอ้ยเมีย แม่ใครละเหยียบเห็ดตุ๊ปูอีกแล้ว
วันนี้มาชมสวนของคุณครูไพศาล รวมญาติญาตินำทีมโดยตะพูยายนู
ยังอีก
ไหนไหนพันไหนอีก
ถ้าคุณบักซีดาก็เริ่มขยายพันธุ์ก็เริ่มจะได้กินแล้วนะ
แม่ไปสันตูก็ได้กินแม่
โอ้โห
หอมหอมหอม
สองมันไปขนาด
หอมหอมหอมมันถุงหอมกินหอมไม่มีถุงก็จะเอาไปลวกนี่ ดอกมันไปลวกกิน
ดอกลวกกินก็
แมนลวกเป็นพักนี่
มันอันนั้นมันบอ
เพราะว่ามัน
ดวน
ฮะ
เอาบ่หุ้งรวดน้ำสาว
ลดไขมันนี่เนาะ
โอ้ย
ตั้งแต่เฮากินน้ำมันยังลดไขมันเนาะ
ย่าหีของที่ให้ผู้สอนทุกข้างนี่โอ้ยสอนห
งาพร้อม
งาผู้ละสองกับกับพ่อเนี่ย
โอ้ขนุนต้นนี้ขึ้นกำลัง โอ้ขึ้นไวกำลังนี่ต้น
สมุนไพรใกล้ตัว
มีโล่งโล่งตากที่คอยเว้า
ตาภูเป็นทุน ลูกหลานเป็นแรง
แล้วตื่นมามันก็ อากาศดี
ไก่พุ่นอินทผลัม
อินทผลัม
อันนี้ว่าขากับบ่ได้เฮ็ดเอา
เออเอาไว้ให้คอย
ปล่อยเลย
ไปเอาของไปของมัน
มดแดงกับติกินก็ได้หนีแล้ว เอามาปล่อย
มันหมดแดงบาดนี้
โอ้ยต้นประกอบ
อันหมด
นี่อะไรเขียนต้นต้นยายเจ๊ก
อันนั้นเหรอ
ที่ดักแมลง
อันนั้น เขาเรียกว่าฟีโรโมนสำหรับดักด้วงแรด อันดัก น้อยๆนั่นนะ400 บาทนั่นนะ
อันขาวๆบ่
มันเบิดแล้วน้ำยาหมดแล้ว
อ๋อ
เนี่ยบักซีดาเลยว่าเอา
บักสีดาเร็วๆเร็วๆยายเจ๊กเร็วๆวิ่งยายเร็ว
แม่มันหัวกะหอบึงบึงหมา
โอ้
เจ้าห่อว่าสั่นมันจะได้กินบ่แบบ
ไม่มัน ดูหมากไหนมันใหญ่ก็จังกิน
โอ้ดูหมากไหนมันใหญ่
อืม
โอ้ยอัน
ต้องแกะดูนะจ๊ะ
เออ
อ๋อจับเบิ้งก็สิบ่น่ะบ่
มันสีเห็นอยู่ดอกสีมันอ่ะ
หาตะแกะ
เนี่ยแค่นี้ด้วยตัว
โอ้อันนี้ได้แล้วจ้านี่ไงสีขาวสว่าง
แต่ว่าเดี๋ยวกำลังเสียนตอนตัดแตงกิ่งขึ้นใหม่
เมาแล้วเอา
เห็ดตุ๊ปู แสดงเห็ด
ไม่เอา
เอามาชิมให้ดูหน่อยว่าเป็นรสชาติยังไง
เอายังไม่ล้างเลยเธอ
เอามันปลอดสารพิษ
ปลอดสาร อ๋อปลอด
เออ
สารนี่ เราจะมาชิมฝรั่งสวนของครูไพศาลนะจ๊ะนี่ดูวิธีเนี่ย เพราะว่ามันเป็น ธรรมชาติในการของมนุษย์อันนี้เมียกำนันเพิ่นหกล้มไม่เกี่ยวกับเรานะถ้าเราจะกินต่างหากเนี่ย
เคี้ยวปอบออกมานั่นจ้ะนะ
สุดยอดเลยงามยาฝรั่งเจ้าเมียกำนัน ไปไทยไป
อ้าวระวังนะ
แตนเหรอ
ไม่รู้สิ
แตนเหรอ
อันนี้เพิ่นทำอะไรดักแมลง ยายเจ๊ก ดูก้นเมียกำนันละเปียก เปียกเป็ดๆเลย
ก็เหมือนกันแหละ ซุ่มหนึ่งไล่สดซุ่มหนึ่งบวก
โอ๊ย รอ
พูดอะเธอกิน
แต่ลูกเล็กๆ
โอ้ย
ระวังแค้วปลอมหลุดนะ
ไป
ไปหาสินย้ายนงอยู่
ยายตู่เจอหรือยัง ยายเจ๊กน่ะกินหมดหลายลูกแล้วนะ
บ่ได้เบ้าเล่นเด้อนี่เหี่ยวแตก
ครับ เอาฟังเสียงกรอบกรอบ
โอ้ย บ่อันบ่เหี่ยวแตกจังได้ทางหนึงเอ้าทางหนึงรถอันไทยนี่กันอยู่ทางหนึงลบอ้วกรถ
กรอบมากมาก
เจอยังเจอยังคุณตู่
เจอแล้วแต่ไม่เท่าไหร่
โอ้ยบ่ได้อีกละติ
เอามันสุดแล้วเราจะไปยังไงเราต้องกลับคืน
เขาสิไปจังใดล่ะบัด
กลับคืน
เดี๋ยว
ได้แล้วยายเจ๊
พอสิไปโอ้ยเกือบกระมือน
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
โอ้คุณตู่ทำไมยังลูกใหญ่จังเลย
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เอาหาคำเอาค่ะ
โอ้ก็เห็นแล้วหน่วยใหญ่ๆนั่นที่มัน
หน่อยกูตกหลุมคือมึงแล้ว
ตกลงอายุ
เขาบ่ไล่สดพร้อม
ก็สิไล่ตัว
เป็นจังใดน้อครับเบิ่งคลิปแล้ว มีข้อคิดจังใดน้อครับ ก็คอมเมนต์ให้ผมแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมไปตอบพี่น้อง ก่อนจะไปจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้พี่น้องเพื่อแจ้งเตือนเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละครับ คลิปหน้าจึงพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องBaoThongbai YouTube ในเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งๆไปเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม